พระกลัวตายไหม ถ้าพระไม่ได้ศึกษาคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนคุ้นเคยความตายและก็ไม่ได้เตรียมตัวให้ตายกลัวทุกคน แต่ถ้าหากว่าศึกษาเรื่องความตายว่ามันเป็นปกติธรรมดาจะยากดีมีจนทุกคนต้องตายหมด และถูกสอนให้คุ้นเคยกับความตาย เพราะความตายนี่มันตายมาตั้งแต่เกิดพอเกิดมาก็ตายแล้ว แต่เป็นความตายที่ไม่ชัดเจนเป็นการเกิดตายอย่างต่อเนื่องของเซลล์เซลล์หนึ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันตายไป แล้วมีเซลล์ใหม่เกิดขึ้นมาตั้งอยู่แล้วตายไปมันเป็นอย่างนี้ตลอดเวลา เราสังเกตไม่ออกแต่มารู้ตอนจะตายจริงๆเราถูกสอนอย่างนี้แล้วเราก็ได้เรียนรู้อย่างนี้ เราจึงเตรียมตัวตายในการบำเพ็ญสมณธรรมจนกระทั่งนี้เนี่ยถ้าได้ดวงใสๆนี่นะตะวันภายในเนี่ยมันจะอยู่เหนือความรู้สึกว่ากลัวตายหรือว่าไม่กลัวตายแม้ทุกขเวทนาข้างนอกจะเยอะกลุ่มลุมทำร้ายร่างกายอยู่แต่ว่า ภายในมันจะอยู่ตรงดวงใสๆมันจะมีความสุขอยู่ตรงนี้ อยู่เหนือความรู้สึกว่ากลัวตายหรือว่าไม่กลัวตาย ไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยใสๆแล้วก็พร้อมที่จะตายพร้อมตายหรือตายก่อนตาย อืม ดีเหมือนกัน